เอาล่ะเราไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานละ วันนี้เรามาจัด tier list ทีมที่ผมชอบ แล้วก็มันช่วงนี้มันก็เก่งด้วย ทีมที่ผมชอบแล้วก็เก่งนะ อันนี้ไม่อย่าดราม่าแล้วกัน มา ขอทีมแรกก่อนเลย BVB ดอร์ทมุนด์ เอาไปทีมดีแล้วกัน อันนี้สำหรับผมนะ มันก็เก่งอยู่นะ ถ้าไป แบบมันก็ชนะ มันก็ชนะ แล้วอันนี้ผมไม่รู้จัก ผมขอไม่ได้ชอบมากแล้วกัน อ๋อ อันนี้ทีมดีครับ อันนี้จะเหมือนจะเป็น ลาลิก้าป่ะวะ ไม่ ผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้แต่อันนี้ผมไม่ชอบ ผมเอาอันนี้ลงมาด้วยดีกว่า อ๋อ แล้วก็ไบรตัน ไบรตันนะผมให้ไม่ชอบมาก ส่วน นี่เรอัลมาดริดไป เฮ้ย อะไรอะเอามาค่ะ เรอัลมาดริดไปเลย อันนี้ผมคิดว่าไม่ ผมไม่รู้จัก สปอร์ติ้งนะ ทีมเอาไป อันนี้ เอาไม่ได้ชอบ KBJ ไม่ได้ชอบ อู้อันนี้เอาไป ทีมเก่ง ทีมเก่งเว้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้ขอไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ชอบ โอ้ยไปนู่นแล้ว อันนี้นะผมเห็นอยู่น่าจะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าอันไหนนะ ผมขอเป็นไม่ได้ชอบ อันนี้ขออนุญาตนะ แย่ดีกว่า อันนี้เหมือนจะเป็น ดีอยู่นะ ผมให้ไป ทีมนี้แล้วกัน อันนี้แย่ จูเวนตุส จูเวนตุสถ้านับในอดีตนะ ผมให้ทีม รักเลย แต่ตอนนี้ผมให้ ทีมดี ลิเวอร์พูล สำหรับผมนะ โคตรเก่ง แต่มันไม่ใช่ทีมรักผม มันเป็นทีมเกลียดของผม งั้นผมให้ไปอยู่กับ ทีมเก่งมากแล้วกัน ความเป็นจริงแล้วผมจะสร้างอันใหม่ละ เออ มัน ผมขออนุญาตนะ มันสร้างอันใหม่ตรงไหนวะ เฮ้ย มันสร้างอันใหม่ตรงไหน ดู อันนี้ปะ นี่ไง ขออนุญาตนะ จุ๊บ ปึ๊บ ยุบ โอเค นิวอันนี้ ผมอนุญาตนะ เดี๋ยวผมค่อยเขียน ทีมรักแต่กาก มาต่อ แย่ไป แมนซิตี้ ผมให้ทีมเก่ง แมนเชสเตอร์ ใครๆก็รู้ถ้าเป็นแฟนนะขอบอกว่าโคตรผิดหวังเลย โคตรกาก ต่อไป NOB ไม่รู้มันคืออะไร วางอันนั้นไว้ก่อน เรอัลเบติสช่วงนี้ ทีมดีแล้วกัน อันนี้ไปทีมดี อันนี้ไม่ได้ชอบมากนัก ไป อาร์เซนอล โอ้ย เชลซีเหรอ อุ้ยเชลซีก็เก่งนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอเคได้ละ ต่อมาเป็น TOT Sporting เอ้ยไม่ใช่ TOT อะไรวะลืม ไปหมดแล้วลืมชื่อไปหมดแล้ว ผมให้เป็นทีมเก่งมากนะ นิวคาสเซิล ขออนุญาตนะ ตบลิเวอร์พูล ขอให้เป็น ต่อมาเลสเตอร์ซิตี้ ไม่ชอบเท่าไหร่ AC มิลานช่วงนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนจะดีมาก โรม่า โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันหลุดไปแล้วไม่ โอเคกลับมาละ โรม่าไม่ได้ชอบมากปารีสไป อันนี้ไม่ค่อย แต่ว่าเอาไปทีมดี อันนี้ก็ทิ้งเหรอเอาแย่ไป อันนี้ ไม่จะตามสืบเลยอันนี้ FC ไบเยิร์นไป จึ๊บ เอาจริงนะผมคิดว่านะอันเนี้ยมันควรอยู่รวมกัน กลายเป็นทีมรักแตก โดนยิงทุกนัด อ๋อ เรียบร้อยครับ ปิ้ง อ๋อ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันขยายได้บ้าง มันน่าอันนี้น่าจะนี้นะ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ผมขอไปทีมนี่กัน แล้วก็ที่เหลือก็ไม่รู้หมดเลย ยกเว้น FC Bar ผมตอนนี้ผมให้มั่วอยู่ อ่ะ อันนี้ โอ FC เอาเฮ้ย หาย อ๋อ อยู่นี่ ไปเลย จริงนะผมจะให้ แมนซิตี้ไปด้วยกันนะ แล้วก็ แอตเลติก แอต เฮลติกครับ คืออะไรก็ไม่รู้แต่ผมรู้จักอยู่ เอาไป นี่นั่น เวสต์แฮมให้ทีมเก่ง แล้ว tier list ของผมมีเท่านี้ครับ เป็นไงบ้าง ใครคิดเห็นแตกต่างยังไงก็บอกมากันได้นะครับ เพราะว่า เอาความเป็นจริงนะผมรู้จักยังไม่ถึงประมาณ 50% ของในนี้เลย บางอันมันก็ผมไม่รู้จักอ่ะ มันทีมมันเล็กเกินไปอ่ะ ผมรู้แค่นี้ แค่นี้เลย ขออนุญาตนะ มันมีแค่นี้ ผมชอบแค่นี้นะครับ งั้นก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า